สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานะจะมาพาทุกคนฝึกโยคะลดหน้าท้องนะคะ แล้วก็ช่วยลดต้นขาของเราด้วยค่ะ คลิปนี้เราจะฝึกเป็นท่ายืนเบื้องต้นกันนะคะ ทำเท่าที่ไหว ถ้าเหนื่อยพักก่อนได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากยืนตรงด้านหน้าเสื่อค่ะ เท้าชิดติดกัน สูดลมหายใจเข้าค่ะ ยกสองแขนขึ้นด้านบน ล็อกนิ้วมือนะคะ ดัดหลังมือยืดแขนขึ้นไปข้างบน หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านซ้ายค่ะ ยืดช้าๆให้ด้านขวาตึง หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกเอียงลงมาทางด้านขวาค่ะ ดัดหลังมือยืดให้ตึงเลย ขึ้น เอียงซ้าย หายใจออก กลับตรงกลาง หายใจเข้า เอียงขวาค่ะ หายใจออก กลับตรงกลาง สูดลมหายใจเข้าแอนอกเงยหน้า ดึงหัวไหล่ไปข้างหลังนะคะ หายใจออกกางแขนพับตัวลงด้านหน้า กดตัวก้มลงเท่าที่ได้ เขม่วท้อง ยืดขาด้านหลังให้ตึงจนถึงหลังตอนล่างเลยค่ะ หายใจเข้ามือจับหน้าแข้งเงยหน้าตรงกลางค่ะ มือกดที่พื้นแล้วก้าวขาสองข้างเดินถอยไปข้างหลัง ยืดลำตัวตรงในท่าฟูลแพลงวางเข่าสองข้าง วางตัวนอนราบพื้นหายใจออก มือกดพื้นประมาณใต้หัวไหล่นะคะ วางหลังเท้า หายใจเข้ามือผลักแล้วยืดอกขึ้นมาเหยียดแขนให้ตึงค่ะ หายใจออก downward dog ยกหัวเข่า ผลักตัวโค้งไปข้างหลัง ผลักสะโพกสูงกดส้นเท้า ใครขาตึงมากหย่อนเข่าลงไปได้นะคะ เขย่งปลายเท้าทั้งสองข้าง ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าเหยียบระหว่างมือ ปลายเท้าซ้ายด้านหลังยังจิกพื้นอยู่ยกอกยกสองแขนขึ้นมาค่ะ มือประสานกันไว้ที่ท้ายทอย แอนอกเงยหน้าค่ะ บีบสะบักไปข้างหลัง วางเข่าซ้ายตั้งที่พื้น ยืดขาขวาให้ขาตึง ใครขาตึงมากตั้งปลายเท้า ใครขายืดหยุ่นดีกดฝ่าเท้า พับตัวลงไปด้านหน้าหายใจออก เขม่วท้องด้วยนะคะ หายใจเข้ายกอกขึ้น หายใจออกดันเข่าขวาไปข้างหน้า ยกหัวเข่าซ้ายลอยจากพื้นค่ะแอนอกเงยหน้าบีบสะบักไปด้านหลัง วางเข่าซ้ายตั้งลงไปที่พื้น ยืดขาขวาช้าๆจนตึง หายใจเข้าแล้วหายใจออกก้มตัวลงไปด้านหน้าหาขาขวาค่ะ ขึ้น งอเข่าขวาไปด้านหน้า ปลายเท้าซ้ายจิกพื้น เกร็งต้นขายกหัวเข่าลอยขึ้นมา แอนอกเงยหน้าค่ะ บีบสะบัก วางเข่าตั้งพื้น ยืดขาขวาช้าๆจนตึง เขม่วท้องพับตัวก้มลงไปด้านหน้า ยกอกกลับขึ้นมาข้างบน งอเข่ากลับไปด้านหน้ายืดหน้าขาซ้ายให้ตึง กางแขนระดับไหล่แล้วบิดตัวไปทางด้านขวา งอข้อศอกซ้ายลงมาค่ะ กอดที่สะโพก แล้วบิดตัวหันหน้ามองมือขวายกขึ้นให้ตึงเท่าที่เราได้ บิดแขนไปด้านหลังนะคะ บิดกลับตรงกลางยกสองแขนขึ้นด้านบนค่ะชิดหู กางแขนลดมือลงมากดที่พื้น ยกหัวเข่าซ้ายลอยจากพื้น ก้าวขาขวาถอยไปด้านหลังเกร็งหน้าท้องในท่าฟูแผง วางเข่าวางตัวนอนราบพื้นหายใจออก วางหลังเท้าราบวางหน้าผากลงไป เลื่อนมือกดพื้นระหว่างศีรษะ พับขาขวาขึ้นมาค่ะ มือผลักพื้นยืดอกหายใจเข้า หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวาหันหน้ามองที่เท้า กลับตรงกลาง วางหน้าผากวางขาลง สลับข้างพับขาซ้ายค่ะ หายใจเข้ามือผลักพื้นแล้วยืดอกขึ้นมาเชิดคาง หายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้ายหันหน้ามองเท้า บิดกลับตรงกลาง วางหน้าผากวางขาลาบพื้น เลื่อนมือมากดที่พื้นใต้หัวไหล่ สูดลมหายใจเข้ามือผลักแล้วยืดอกกลับขึ้นมาข้างบนอีก หายใจออกโค้งตัวไปด้านหลัง downward dog กดส้นเท้าเขม่วท้องมองที่เท้า เขย่งปลายเท้าทั้งสองข้าง ก้าวขาซ้ายเหยียบมาด้านหน้าระหว่างมืองอเข่าซ้าย 90 องศา ยกอกยกสองแขนขึ้นมาค่ะ มือประสานกันไว้ที่ท้ายทอย เชิดคางขึ้นไปบีบสะบักไปด้านหลัง ขาขวาเหยียดให้ตึง วางเข่าขวาตั้งพื้น ยืดขาซ้ายให้ตึงหายใจเข้า หายใจออกเขม่วท้องพับตัวลงไปด้านหน้า กดตัวก้มเท่าที่เราไหวนะคะ หายใจเข้ายกอกกลับขึ้นมาข้างบน หายใจออกงอเข่าซ้ายไปด้านหน้า เกร็งต้นขายกเข่าขวาลอยจากพื้น ขึ้นมาได้แล้วให้เงยหน้าบีบสะบักแอนอกค่ะ วางเข่าขวาลง ยืดขาซ้ายให้ขาตึง แล้วพับตัวลงไปด้านหน้าหายใจออกเขม่วท้องก้มลงไป เกร็งต้นขายกอกกลับขึ้นมาข้างบน งอเข่าซ้ายไปด้านหน้า ยกหัวเข่าขวาลอยจากพื้น แอนอกเชิดคางบีบสะบักไปด้านหลัง วางเข่าลง ยืดขาซ้ายให้ขาตึง เขม่วท้องก้มตัวลงไปด้านหน้าหายใจออก ยกอกกลับขึ้นมาข้างบน งอเข่าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ ยืดหน้าขาขวาให้ตึงยกสองแขนขึ้นไป บิดตัวไปทางด้านซ้ายกางแขนนะคะ งอข้อศอกขวาลงไปกอดที่สะโพกซ้าย หันหน้ามองมือซ้ายค่ะ บิดกลับยกสองแขนขึ้นชิดหู กางแขนลดมือลงมากดที่พื้น ยกเข่าขวาลอยจากพื้นก้าวขาซ้ายถอยไปด้านหลังในท่าฟูแพงยืดลำตัวตรง วางเข่าสองข้าง นอนราบพื้นลงไปค่ะ หายใจออก วางหน้าผากวางหลังเท้าราบลงไป มือกดพื้นคล่อมศีรษะเอาไว้ พับขาขวาขึ้นมาค่ะ หายใจเข้ามือผลักพื้นแล้วยืดอกขึ้นมา อ้อมแขนขวาไปด้านหลังแตะที่เท้าหรือจับเอาไว้นะคะ บิดตัวไปทางด้านขวา บิดกลับค่ะ วางหน้าผาก วางขาลง สลับข้างพับขาซ้ายขึ้นมาค่ะ หายใจเข้ายืดอกขึ้น เชิดคาง หายใจออกบิดแขนซ้ายไปด้านหลังนะคะ เอื้อมจับที่เท้า หันหน้าไปด้านซ้ายด้วย กลับ วางหน้าผากวางขาลงไป ต่อไปให้พับขาสองข้างขึ้นมาค่ะ อ้อมมือไปจับข้อเท้าด้านหลังทั้งสองข้าง ใครไม่ถึงเอาผ้าคล้องนะคะ หายใจเข้ายกอกยกขาขึ้นยืดให้หัวไหล่และหลังตึง ลง วางหน้าผากลงไป สูดลมหายใจเข้าค่ะ ยกขายกอกขึ้น ส่งตัวขึ้นไปตรงๆ ยืดให้หัวไหล่ตึงเลย ลง อีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้า ยืดขา ยืดอกขึ้น หายใจออกวางตัวลง วางขาลงไปที่พื้น มือกดพื้นใต้หัวไหล่ หายใจเข้ายืดอกขึ้นเงยหน้า หายใจออกค่ะ โค้งตัวไปด้านหลัง downward dog กดส้นเท้า งอเข่าขวา สลับข้างงอเข่าซ้าย สลับงอเข่าขวา สลับงอเข่าซ้าย อีกสองครั้งค่ะ สลับงอเข่าขวา สลับงอเข่าซ้าย กดส้นเท้าสองข้างลงไปที่พื้นยืดกล้ามเนื้อขา วางเข่าสองข้างตั้งลงมาวางหลังเท้า วางก้นแล้วยกอกขึ้นมา มือกดพื้นด้านหลังสะโพกหันปลายนิ้วมือออก หายใจเข้าแอนอกเงยหน้าบีบสะบักค่ะ หายใจออกกลับมาตรงกลางล็อกนิ้วมือแล้วก้มตัวลงไปด้านหน้า ยกแขนยืดจนหัวไหล่ตึง ค่อยๆยกศีรษะยกหลังกลับขึ้นมา ผ่อนลมหายใจออกค่ะ เลื่อนมือมาวางที่หน้าขาหลังตรงหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้าและหัวไหล่ค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ